สวัสดีค่ะ วันนี้เก็บกระเป๋าหอบเสื้อผ้าจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ไปตามดูกันนะ ทริปนี้เราเดินทาง 9 วัน 8 คืนนะคะ ไปด้วยสายการบินใหม่ Zip Air วันนี้เราบินตรงนะคะ 6 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็เลือก flight ดึกเหมือนเดิมนะคะ จะได้ไปเช้าที่นู่นแล้วก็เที่ยวได้เลย
เราไปไหนกันคะ
โตเกียว
โอเค อ้าวเหรอ
อะไร20นี่ต้องดูใบนี้เนี่ย
เราสามารถโหลดกระเป๋าได้ 30 กิโลนะคะ เครื่องบินของ Zip Air นะคะ เครื่องใหญ่เบาะกว้างมากค่ะ นั่งสะดวกสบายแล้วก็มีสายชาร์จแบตให้ด้วยนะ Wi-Fi ฟรีจ้า อาหารบนเครื่องนะคะ ฝนเลือกเป็นข้าวหน้าเนื้อค่ะ แต่ค่อนข้างที่จะเย็นไปนิดนึงนะคะ เหมือนเวฟยังไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ หลังจากที่หลับๆตื่นๆมาทั้งคืนนะคะ ก็มาถึงแล้วจ้า สนามบินนาริตะประเทศญี่ปุ่นค่ะ อากาศที่นี่ต้อนรับด้วย-1 องศานะคะ วันแรก โปรดมองข้ามหน้าตาสดๆของพวกเราไปก่อนนะคะ
ไอ้ยังเอาอะไร
เอาอะไรฮะ
เขาได้แล้วเนี่ยเขาจ่ายตังค์แล้วนะ
เนี่ยผม
อันนี้อร่อยค่ะ หอมรสองุ่น
หลังจากแปลงโฉมกันเสร็จแล้วหาอะไรทานกันนิดหน่อยรองท้องนะคะ พวกเราก็ไปเที่ยวกันต่อเลยค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยววัดพระใหญ่กันนะคะ ลงที่สถานีเข้ามาคุระหรือเปล่าถ้าเราจำไม่ผิดนะออกมานะคะ นิดเดียวนะคะเลี้ยวไปทางซ้ายมือนะคะ เนี่ยเราก็จะเจอป้าย ใหญ่ๆเลยค่ะ เดินเข้าไปเลยค่ะ ซอยนี้นะคะ ของกินทั้งซอย
กินอะไร
แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โคโลเกะเหรอเป็นเนื้อวัวนะ
ไงบ้างครับรสชาติ
ก็ กรอบๆข้างในจะมีเนื้อ แล้วก็ซอสราดข้างนอก
อืมชีสมีไหมชีส
เออไม่มีชีสไม่ได้สั่งชีส
อ๋อโอเค
เออ
แล้วก็นี่เลยค่ะ นี่เป็นแพนเค้กนะคะ เป็นหน้าพระพุทธรูปค่ะที่เรากำลังจะไปกัน แต่ว่าอันเนี้ยอย่าดราม่านะ เพราะว่าเขาทำไว้ให้ทานได้ซื้อทานได้
หนาวไหมวันเนี้ย
ไม่กำลังดี กำลังดีมาก หมดแล้ว
หลังจากที่หาอะไรทานกันมาเรียบร้อยนะคะ เราเลือกที่จะเดินไปวัดกันนะคะ ซึ่งคนอื่นเขาอาจจะขึ้นรถแหละ แต่เราดูป้ายแล้วเหมือนมันไม่ใกล้อ่ะ เราก็เลยเลือกที่จะเดินกันไปเรื่อยๆดีกว่า
มา
ตอนแรกพวกเราก็คิดว่ามันไม่น่าจะไกลมาก แต่เดินแล้วเดินอีกเดินแล้วเดินอีกก็ยังไม่ถึงสักที สภาพก็เลยออกมาล้าๆกันอย่างเงี้ย ด้วยความที่บนเครื่องอ่ะเราก็นอนกันไม่เต็มที่ด้วย แต่ไหนๆก็มาละไป ก่อนจะเข้าวัดนะคะ พวกเราก็แวะเติมพลังกันก่อนหลังจากที่เดินกันมาอย่างทรหดอดทนมาก เติมพลังก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าวัดกัน
นี่ค่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาที่วัดพระใหญ่กันนะคะ
โอ้โห
ค่าเข้า300 บาทเลยค่ะ เอ้ย300 เยนไม่ใช่300 บาท นี่เลยอยู่ตรงนี้
องค์ใหญ่จัง
ไปค่ะ ไปขอพรกัน
หลังจากไหว้พระกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเดินทางไปที่จุดยอดฮิตอีกหนึ่งจุดนะคะ นั่นก็คือมุมยอดฮิตเลยค่ะที่อยู่ในฉากของการ์ตูนสแลมดังนะ ที่นี่คนจะนิยมมาถ่ายรูปกันนะคะ มันจะเป็นฉากรถไฟอ่ะขับผ่านตัดด้วยทะเลอะค่ะ มันจะสวยงามมากๆ เราอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงไปดูกัน มาถึงแล้วนะคะ มองด้วยตาก็คือสวยมากจริงๆ แต่ว่าผู้คนล้านแปดอยู่ตรงนี้หมดแล้วค่ะ ที่นี่คนเยอะมากๆค่ะ เราก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปนะจุดตรงเป็นจุดตัดเนาะตรงที่รถไฟผ่านกับทะเล แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ่ายจุดอื่นก็สวยเหมือนกัน วันแรกของพวกเราก็ออกจะล้ากันนิดนึงนะคะ ด้วยความที่นั่งเครื่องกันมา6ชั่วโมงแล้วไม่ได้นอนกันเนาะ
ถึงที่พักแล้วนะคะ วันนี้วันแรกที่โตเกียวค่ะ พักที่นี่เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าที่พักที่นี่เป็นอย่างไร แต่ว่าวันนี้เรามาดึกมากเลย
อ๋อห้ามเข้า
แล้วไปกดกิ่งตรงนู้น
เปิดได้นี่
ในห้องนะคะ โอเคก็จะเป็นที่นอน แล้วก็มีชั้นวางของ มีห้อยผ้า มีแค่นี้เลย โอเค สะดวกสบาย
วันแรกค่อนข้างล้ากันนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปนอนก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเจอกันใหม่นะว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ วันนี้เป็นวันที่2แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้พิเศษนิดนึง พวกเราแบ่งกันเป็น2กลุ่มนะคะ ไม่ได้ไปด้วยกันยกทีม วันนี้น้องใหม่กับน้องปัดไปเป็นเจ้าหญิงที่ดิสนีย์แลนด์ค่ะ
วันนี้ไปไหนคะ
ไป
อ๋อทางออกสี่ครับผม
ไชน่าทาวน์ครับ ทางออกสี่
วันนี้เรามากันที่โยโกฮาม่านะ บ้านเมืองเขาก็ที่นี่คล้ายๆโตเกียวเนาะสวยอยู่สวยอยู่ค่ะสะอาดสงบ มารถไฟวันนี้มาไม่ยากค่ะ วันนี้อากาศ4องศาแต่ว่า มีลมหนาว โอเค ตอนนี้เราไปหาอะไรกินกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันดั้มกัน
ใช้ขนมจีบ มีนี่ไง790 เยนเป็นเซตนี้ อันนี้เหมือนขนมจีบจริง
เนาะ อาหารที่นี่อร่อยมากค่ะ นี่แค่ร้านแรกนะ จะบอกว่าเราโดนตกแล้วอะน้ำซุปเขามีความ เขาเรียกอะไรกลมกล่อมเข้มข้นมาก คือแบบดีอะดีจริงๆเธอมันอร่อยทุกอย่างจริงๆในจานเนี้ย ฮะ คุณจะแวะกันตั้งแต่2ร้านแรกเลย ว้าว แต่เราจะมาลองร้านนี้กันนะคะว่าร้านนี้เป็นยังไง จะบอกว่าเข้ามาในแหล่งไชน่าทาวน์เราเพิ่งเดินแค่2ร้านเองนะ ร้านที่เรากินกันไปเมื่อกี้คือร้านนี้ เดินมาแป๊บหนึ่งเจอร้านนี้หยุดอีกแล้วค่ะ ยังเข้าไปไม่ถึงข้างในเลย ดูข้างในดิอีกยาวไกลมาก คุณพระ โอ้ยหน้าตาดีอะ จะมัน
มึง
อ่า จุกไปเลย
ลองดูนะ
เดี๋ยวหนีวิถีการพุ่งก่อน
ร้อนมาระวัง
ไม่ใช่
ปึ๊บ
อืม
เป็นไง
อืม
มีน้ำมาข้างใน
อร่อย
น้ำข้างใน
มีน้ำข้างในร้อนไหม
ไม่ร้อนไม่ร้อนละลายในปาก
ไม่ร้อนไม่ร้อนรอตัวนี้ต่อ
อะไรไหม
อร่อยครับ
นี่น้ำน่าจะเยอะ
อันนี้ต้องดูดน้ำก่อน
ระวังน้ำน่าจะเยอะ
แต่นี่ขนาดดูแล้วนะ
ปวด
โอ้ยพุ่งเหรอ
พุ่งเลยเหรอ
ไม่มันย้อยเฉย ฝนชอบร้านนี้มากเลยค่ะ รู้สึกว่าอร่อยมากๆเลย น้ำซุปข้างในเขานะคะ คือรสชาติกลมกล่อมมากๆ ถ้าใครมานะคะ แนะนำเลยค่ะให้มาทาน อร่อยจริงๆ
ไม่ไหวไม่ไหว
กองเชียร์อายุมากครับเป็นลวกปากครับ
อะไรไง
อืม
ร้านต่อมาของเรานะครับก็จะเป็นร้านซาลาเปา
นี่เราจะเอาอันนี้
ไข่เอ็น นี่เลยทุกคน
ปาตะโกะแล้วใช่ไหม
คืออะไรไม่รู้อ่ะเป็นงาเดี๋ยวลองโอ้โหใหญ่มาก
ดูลูกซะก่อน
โอ้โหใหญ่กว่ากำปั้นเราอ่ะ
ใหญ่จริง
ควันขโมงเลยเว้ย อ่ะพี่เอบีเลยบีครึ่งเลย บีครึ่งครึ่งผ่าครึ่งเลย
ตา อ่า
เอ อดูไส้หน่อยข้างใน โอ้ยโอ
อ่า
ควัน
้ย
พอแล้ว
ว้าวโอเคมาลุยชิมเลย
อ่า นี่ลูกใหญ่จริงนะเนี่ย
ไส้ไปด้วยดิ เป็นไงบ้าง
ก็
จะมี บีบซาลาเปา
เดี๋ยวนี้เราจะมาชิมซาลาเปาแพนด้ากันค่ะ จะบอกว่าในถนน เนี่ยนะของกินเยอะมากไปร้านไหนก็โดนตกหมดเอาจริง
380 เยนนะมันบอกว่า จะกินจริงๆเหรอ จะกินเขาจริงๆเหรอเขาบอก อ่ะแดกแม่
เตเอาไว้ตรงหน้าเด้
อ่ะแบก อร่อย
คือไง
ไส้ช็อกโกแลต
ไส้อะไรอ่ะ
ช็อกโกแลตคัสตาร์ด
อ๋อ
เน้นชิมๆไม่เป็นไรเน้นชิมๆพี่เอาเลย
กิน กินช็อกโกแลตออกมาเลยอ่ะ
บวกกันเลยบวกกันเลย
ร้านนี้เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะคะไก่ ชิ้นใหญ่ๆเห็นคนกินเยอะมากก็เลยจะต้อง แวะชิมว่ามันเป็นยังไงเห็นคนกินกันเยอะอยากรู้
ติ๊งขอเหรียญ500
นี่แหละไก่ยักษ์ที่เราบอกมา
ทำไมมันเยอะจัง
มา
หัว
หลังจากที่เรา3คนตะเวนทานกันมาอย่างอิ่มแล้วนะคะเราก็มาเดินเล่นกันต่อเลยค่ะว่าที่นี่มันมีอะไรกันบ้าง อยู่ไทยนี่ไม่สามารถเดินเล่นตอนเที่ยงแบบนี้ได้ <laughs> คิดดู เดินเล่นตอนเที่ยงค่ะที่สวนสาธารณะ มากันดั้มนะคะถ้าเกิดใครมานะก็ให้มาซื้อตั๋วที่ตรงนี้นะคะซื้อตั๋วค่าเข้านะก็ ค่าเข้าเฉยๆอยู่ที่ 1,650 เยนแต่ถ้าเกิดว่าเข้าเพื่อไปดูกันดั้มด้วยก็จะ 3,300 เยนนะคะอ่ะใครสาวกกันดั้มมาเข้าได้เลยนะที่นี่นะมาซื้อตั๋วก่อน โอเค วันนี้เรา3คนนะคะจะเน้นชิลๆค่ะไม่หนักหน่วงนะคะก็จะเดินชมเมืองไปเรื่อยๆนะคะกันดั้มเราก็ไม่ได้เข้าไปดูค่ะแค่ให้มาดูเฉยๆว่ามันอยู่ตรงนี้มันเป็นยังไงนะเน้นทานซะมากกว่าเนอะวันนี้นะคะชมเมืองเขาดีกว่าค่ะสวยๆทั้งนั้นเลย ปิดท้ายวันนี้ด้วยมื้อดึกของเรานะคะพวกเราฝากท้องไว้ที่ร้านนี้เลยค่ะโยชิโนยะราคาน่ารักมากส่วนอาหารนะคะไม่ต้องบอกคุณภาพเกินราคาไปเยอะเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันต่อนะคะว่าพวกเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะวันนี้นอนหลับฝันดีพรุ่งนี้มาเจอกันยกทีมจ้า